สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบห้า ลบสอง ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง แปดสิบหก ลบสอง บวกห้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม เจ็ดสิบเจ็ด ลบสอง ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ หกสิบแปด ลบสาม ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าสิบเก้า ลบสี่ ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก สี่สิบหก ลบสอง ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด สามสิบเก้า ลบสี่ ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า สิบสาม บวกสาม ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ หกสิบเอ็ด บวกห้า ลบสอง เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ตอบ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่สอง ตอบ แปดสิบเก้า ข้อที่สาม ตอบ เจ็ดสิบสาม ข้อที่สี่ ตอบ หกสิบสาม ข้อที่ห้า ตอบ ห้าสิบสาม ข้อที่หก ตอบ สี่สิบ ข้อที่เจ็ด ตอบ สามสิบสาม ข้อที่แปด ตอบ ยี่สิบสาม ข้อที่เก้า ตอบ สิบสี่ ข้อที่สิบ ตอบ หกสิบสี่
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ